มาจ้า ตำซั่ว
เอาอีกแล้ว
ว้าว
นี่ตำแบบแข็งๆ
เจปุ๊พาแซ่บ
สวัสดีครับ มาครับพี่น้องครับ กินตำซั่วนำกันมื้อนี้ แกล้มกับ
หนวดปลาหมึกยักษ์
หนวดปลาหมึกยักษ์ แต่มื้อนี้หั่นแล้วพี่น้อง <laughs> หั่นแล้ว หั่นแล้ว อ่ะ ว่าแล้วกันลุยครับ นะ มีสีสัน อ่ะ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้องครับ มา อุ้ย สีอ่อนเส้นคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง
เส้นเหนียวขนาด
เหนียวนุ่ม ไปครับ คำแรก แซ่บๆ นำกัน อันนี้หนวดปลาหมึกยักษ์ ต้มแม่นบ่ พอต้มเขาก็เอามาหั่น
เหนียวเวอร์เส้น
ออกไปทางเหนียวจักหน่อย
หวานมะกอก
ต้มแต่แคบหมูมา
โอ้ย โอ้ย
ใส่เบิ่ง มีตัวตอนยังไงวะ อ่ะ มาพี่น้อง พันเลย มันจะได้เนาะ ลมปากวะ พันปลาหมึก ปลาหมึกเสียไปทางไหนวะเนี่ย
ไม่ได้ตัน มันนะ
ยาวเข้ามา
แซ่บ
เบิ่ง เอ้ย เอ้ย ยังบ่ออกอยู่
เอ้า
เออ ใส่กันเข้าไป ครับ นัว เบิ่ง มา จะได้ ดูดใส่น้ำกัน
อืม
ครับ แคบตัวนี้แซ่บว่ะ
แคบกระจก
มันต้องจิ้มซีฟู้ดว่ะ
อืม
แซ่บเนาะ
หอมมะกอก กอกสด
เออ
เบิด
โอ้ย หามึงเลย ว่ามันแคบหมูเปียกน้ำ
พี่น้ำหน่อยเพราะหยัง แดกเบิด
เอาปลาร้าหมดแล้วครับพี่น้องค่ะ เพื่ออะไรที่เข่ากับเข่าแล้วค่ะ เอาละจับ เอาครับพี่น้องค่ะ แซ่บป่ะ
เผ็ดค่ะ เบิดแล้ว
อันนี้ครับ สิไปเลยบ่บอกพี่น้อง แซ่บหลาย
แซ่บอยู่เนาะ
เอาค่ะ ฮักแพงพี่น้องคือเก่าแล้วค่ะ เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้เฮาสองคนนะคะ เป็นกำลังใจกันค่ะ มื้อนี้เฮาสองคนก็มีตำซั่วกับหนวดปลาหมึกยักษ์ แต่กระแซ่บนัวคือเก่า ลาพี่น้องไปก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ แซ่บๆ นำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ